สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Win Win Novel นะฮะ กับนิยายเรื่อง Monster Paradise ตอนที่ 41 คุณยอดเยี่ยมมาก หลินฮวงถึงกับงานล้นมือเป็นเวลา2 วัน ทุกคนที่ส่งมาหาเขา โดยยี่อยู่เย่ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ พวกเขาอยู่ในระดับเหล็กขั้น2เป็นอย่างน้อย บางคนอยู่ระดับเหล็กขั้น3เพื่อทำให้เรื่องแย่ลง พวกเขาไม่มีความสุขเมื่อพวกเขาพบว่าพวกเขาต้องฟังคำสั่งของหลินฮวงเป็นเวลา2 วัน มันดูไร้สาระสำหรับพวกเขา เพราะหลินฮวงยังไม่เป็นแม้กระทั่งระดับเหล็ก เมื่อไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดี หลินฮวงจึงเลือกไทแลนด์มาเพื่อล้มพวกเขา บางครั้งบางคน เมื่อพวกเขาไม่ฟังคำสั่ง หลังจากนั้นพวกเขาก็เชื่อฟังอย่างสนิทใจ แม้ว่าหลินฮวงจะไม่ได้มีความสามารถที่ทรงพลัง แต่ตัวตนของเขาในฐานะผู้ควบคุมก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกคนกลัวทันทีที่พบเห็น เมื่อบางคนได้ยินว่าเขามีมอนสเตอร์ถึง2 ตัว และเขาเป็นผู้ควบคุมอัจฉริยะ พวกเขาก็จำเป็นต้องกัดกระสุนและฟังเขาโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใด <coughs> ในขณะเดียวกัน ยี่เยยู่เองก็ยุ่งมาก เธอมีข้อจำกัดในการใช้งานประตูไม้เขียว และเธอสามารถใช้มันได้10 ครั้งต่อวันเท่านั้น มันมี 70-80 คนที่ยังประเมินอยู่ และพวกเขาล้วนกระจัดกระจายอยู่ในตำแหน่งที่ต่างกัน เธอต้องหาเจ้าหน้าที่เพื่อรวบรวมสมาชิกที่อยู่ใกล้ๆกัน และนำพวกเขาทั้งหมดกลับมาภายใน3 วัน ยี่เยยู่ได้เช่าห้องประชุมที่ชั้นหนึ่งของโรงแรม และรวบรวมผู้เข้าร่วมการประเมินทั้งหมดไว้ที่นั่น และเมื่อเห็นว่าบางคนถูกทำร้าย เธอก็รู้ดีว่าหลินฮวงกำลังทำให้พวกเขาเชื่อฟัง เมื่อทุกคนปรากฏขึ้น ยี่เยยู่ก็ประทับใจกับวิธีการของเขาและตัวหลินฮวงมากขึ้น หลังจากที่ทุกคนมองอย่างรวดเร็วเพื่อให้แน่ใจ เธอก็เริ่มพูด ฉันพนันได้เลยว่าทุกคนล้วนมีคำถามมากมายในใจ ว่าทำไมฉันจึงรวบรวมทุกคนมาที่นี่ และทำไมพวกเธอจึงไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไป ให้ฉันอธิบายเหตุผล อย่างเป็นกังวลไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เราสังเกตเห็นว่ามอนสเตอร์จากเขตทะเลทรายได้มุ่งไปยังทุ่งหญ้าทางตะวันออกของเทือกเขาหิมะ ที่มีระยะห่างกันนับพันกิโลเมตร พวกมันได้โจมตีมนุษย์อย่างโหดเหี้ยม และไม่กลัวความตาย หลังจากการสืบสวน พวกเราคิดว่ามันเป็นไปได้ที่มีเจ้าแห่งมอนสเตอร์ที่มีความสามารถในการควบคุมมอนสเตอร์ปรากฏตัวขึ้น เธอกล่าวอย่างสงบ ทุกคนต่างตกใจเมื่อได้ยินสิ่งที่ ยี่อยู่เย่กล่าว เจ้าแห่งมอนสเตอร์ไม่ใช่เรื่องตลก เหตุผลที่ว่าทำไมเมืองขนาดกลางเกรดซี จึงจำเป็นต้องมีเจ้าแห่งนักล่าเฝ้าพิทักษ์อยู่ ก็เพราะการดำรงอยู่ของเจ้าแห่งมอนสเตอร์ตนอื่นๆ เจ้าแห่งมอนสเตอร์สามารถที่จะนำกองทัพมอนสเตอร์ บุกทำลายเมืองขนาดกลางที่มีประชากรนับพันได้ในคืนเดียว แต่ทว่าไม่ต้องกังวลไป สมาคมได้ส่งเจ้าแห่งนักล่ามาหาเรา เขาควรจะมาถึงในวันพรุ่งนี้ เขาจะสืบสวนสถานการณ์ในพื้นที่ใกล้เคียง และมองหาสาเหตุเหตุการณ์นี้ เมื่อปัญหาถูกแก้ไขแล้ว ฉันจะพูดคุยกับเบื้องบน เพื่อประเมินหรือบางทีอาจจะให้ทุกคนที่เดิน ไปไกลกว่าครึ่งทางแล้วผ่านทั้งหมด อย่างที่กล่าว โปรดอดทนรอและอยู่ในภายในเมือง เธอพูด เมื่อนั้นบรรยากาศอันแสนอึดอัดภายในห้อง ก็ผ่อนคลายทันที ทุกคนที่อยู่ที่นี่มาพร้อมกับเป้าหมายเป็นนักล่าสำรอง มันจะเหมือนกับ การชนะรางวัลแจ็คพอต สำหรับพวกเขาหากเบื้องบนให้พวกเขาผ่านทั้งหมด ในความเป็นจริงสมาคมนักล่าไม่ได้เข้มงวดมากนักในการประเมินนักล่าสำรอง มันคือหัวหน้าผู้ตรวจสอบที่ส่งรายงานการประเมินมาตรฐาน อัตราการผ่านมันไม่แตกต่างไปจากสมาคม แต่ด้วยสถานการณ์ที่ต่างออกไปจากปกติมาก ยี่เหย่ยู่จึงได้ยื่นรายงานให้กับฝ่ายบริหาร ทุกคนต่างสงบลงหลังจากที่ได้ยินคำพูดของเธอ อย่างไรก็ตาม มีบางคนได้ยกมือของพวกเขาขึ้น หากเมืองนี้ไม่ปลอดภัย พวกเราจะสามารถขี่อินทรีไปเมืองอื่นได้ไหม มันอาจจะไม่ปลอดภัยขณะที่ขี่อินทรีในตอนนี้ เธออธิบาย มันจะถูกโจมตีโดยฝูงห่านขนขาวที่ฉันเคยพบเมื่อตอนปีนเขา แม้ว่าอินทรีจะเร็วกว่าห่าน หากมันถูกรายล้อมด้วยฝูงห่านเหล่านั้น ความเป็นไปได้มันก็เกือบจะเป็นศูนย์ หลินฮวงกล่าวในนามของยี่เหยยู่ เมื่อได้ยินสิ่งที่หลินฮวงบอก ทุกคนก็ยอมแพ้ที่จะหลบหนีไปบนหลังของอินทรี หลังจากที่การประชุมจบลง ทุกคนก็ออกไปพร้อมกับคำอธิบายที่ทำให้พวกเขาฟังแล้วพอใจ และพักอยู่ในเมืองตามคำสั่ง ขณะที่ยี่เหยยู่และคนที่เหลือของเธอกลับไปหลินฮวงก็หมดภาระหน้าที่ของเขา เมื่อเขาออกจากโรงแรมก็เป็นเวลามืดแล้ว ขณะที่หลินฮวงกำลังฝึกฝนการใช้ดาบภายในห้อง ยี่เหยยู่ก็เรียกเขาเข้ามา ขอให้เขาไปพบที่ห้องเธอ หลินฮวงไม่เชื่อในตอนแรก แต่เขาก็ไป เมื่อเขาเข้าไปในห้องเธอ มันก็มีชายคนหนึ่งที่อยู่ห้องเธอ ชายคนนี้ดูธรรมดามาก อาจจะอยู่ในวัยเพียง30 ปี เขาค่อนข้างจะผอม มีผิวสีแทนและสูงประมาณ 180 เมตร ยี่เหยยู่แนะนำชายคนนั้นต่อหลินฮวงทันที นี่คือปรมาจารย์จางโป เขาถูกส่งมาโดยสมาคมเพื่อดูสถานการณ์เธออธิบาย ยินดีที่ได้พบครับท่านปรมาจารย์จาง หลินฮวงไม่สามารถบอกได้ว่าชายที่ดูธรรมดาผู้นี้คือผู้ที่ก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ไปแล้ว เพราะความจริงที่ว่าเขาคือเจ้าแห่งนักล่าคนแรกที่เขาเคยพบ เขาอดที่จะจ้องมองเขาไม่ได้ แต่ทว่าเขาดูราวกับเขาไม่แตกต่างไปจากคนทั่วไป และหลินฮวงไม่สามารถรู้สึกได้ถึงความสามารถพิเศษของเขา ปรมาจารย์จาง ชายหนุ่มคนนี้คือหลินฮวง คนที่ฉันได้พูดถึงก่อนหน้า ยี่อยู่เย่พูดต่อขณะที่เธอแนะนำหลินฮวงให้ปรมาจารย์จาง จางโปตบบ่าของหลินฮวงด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น เขาดูเป็นมิตร พ่อหนุ่ม โปรดบอกฉันเกี่ยวกับการโจมตีของมอนสเตอร์ที่เธอได้พบระหว่างการประเมิน นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างละเอียด เท่าที่เธอจะทำได้ อย่าพลาดรายละเอียดเล็กน้อยไป เขาขอร้อง หลินฮวงพยักหน้าและบอกทุกอย่าง เมื่อยี่อยู่เย่ไม่รู้ถึงรายละเอียดทั้งหมดที่เขาเผชิญมา เมื่อได้ฟังสิ่งที่หลินฮวงได้เผชิญมา เธอก็ยิ่งประทับใจในความสามารถของเขามากขึ้น หลินฮวงใช้เวลาเล่าถึง 20 นาที เมื่อจางโป๋ได้ตบบ่าเขาอีกครั้ง แต่มันหนักกว่าเดิมในครั้งนี้ เธอทำได้ดีมาก พ่อหนุ่ม ฉันเชื่อว่าเธอเป็นนักล่าที่ไม่ธรรมดาในอนาคต เขากล่าว หลินฮวงเขินอายเมื่อได้ยินคำชม เขาหน้าแดงและเกาหัว จากสิ่งที่เธอได้บอก มีความเป็นไปได้สูงที่มันจะมีเจ้าแห่งนักล่าสายควบคุมอยู่ เขากล่าวด้วยรอยยิ้ม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน ฉันจะพยายามหามันและฆ่ามันก่อนรุ่งสาง เขาพูดต่อ ไม่ใช่ว่ามันจะดีกว่าหากลงมือในตอนเช้า ยี่หยูเย่ถาม ยี่หยูเย่ถามออกมาอย่างกังวลเมื่อเป็นที่รู้กันว่ามอนสเตอร์จะทรงพลังมากในเวลากลางคืน แน่นอน จางโปรู้เรื่องนี้แต่เขาก็ไม่สนใจ ไม่จำเป็นต้องรออีกต่อไป พวกเราแก้ไขปัญหานี้โดยเร็ว พวกเราก็จะปลอดภัยจากภัยคุกคามนี้ เขาตอบ เห็นได้ชัดว่าจางโปเป็นคนที่เด็ดขาด จากนั้นเขาก็เปิดหน้าต่างในห้องของยี่หยูเย่และกระโดดออกไป เขาบินออกไปนอกหน้าต่างและหายไปในพริบตา เมื่อมองไปยังความสามารถในการบินของเขา หลินฮวงก็เริ่มอิจฉาเขา ยี่หยูเย่ดูเหมือนจะผ่านสิ่งที่หลินฮวงคิดออกและหัวเราะ หมั่นฝึกเอาไว้ หนุ่มน้อย นายสามารถบินได้เช่นกัน เมื่อนายกลายเป็นเจ้าแห่งนักล่า หลินฮวงอับอายดังนั้นเขาจึงเปลี่ยนเรื่อง ปรมาจารย์จางคือใคร เขาถาม เขาคือปืนลมจางโป๋ คือมือปืนที่ทรงพลัง เขาได้กลายเป็นเจ้าแห่งนักล่าเมื่อ2 ปีก่อน ที่เขากลายเป็นเจ้าแห่งนักล่า เขาคือนักล่าระดับทองที่อยู่บนบอร์ดผู้นำ และเขาเป็นถึงอันดับที่ 33 ของเขต 7 เธออธิบาย ลำดับที่ 33 ถือเป็นความสำเร็จ หลินฮวงถามขณะที่เขาไม่พบความประทับใจ นายช่างไม่รู้อะไรเลย นายรู้ไหม มีนักล่ากี่คนในเขต 7 มันมีนักล่าระดับทองมากกว่า 100,000 คน เหล่าคนที่อยู่ใน 1,000 อันดับแรกถือว่าเป็นคนเก่งกาจที่สุด ยี่หยูเย่กรอกตาใส่หลินฮวง และให้บทเรียนแก่เขา งั้นคุณอยู่อันดับที่เท่าไหร่ 998 ยี่หยูเย่กล่าวอย่างภูมิใจ โอ้ มันเยี่ยมมากที่คุณอยู่ในหมู่คน 1,000 หลินฮวงบอกและชมเธอ ทำไมมันจึงฟังดูเหมือนนายไม่คิดว่าฉันอยู่อันดับที่ 998 ยี่หยูเย่เหลือบมองมาที่หลินฮวง นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมจะหมายถึง ให้ผมบอกคุณอีกครั้ง เขากล่าวจากนั้นหลินฮวงก็ใช้น้ำเสียงเยาะเย้ยและตะโกนใส่ว่า ว้าว มันน่าทึ่งมากที่คุณอยู่ในพันอันดับแรก คุณยอดเยี่ยมมาก กลับไปห้องของนายซะ ยี่อยู่เย่ตะคอก เธอหงุดหงิดอย่างมาก จบลงไปแล้วนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ 41 พบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ